สวัสดีครับผม ชื่อปริญญาโชติมีนะครับผม มาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับวิทยาเขตปราจีนนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบโปรแกรมตัวนี้นะครับโดยการสร้างโครงสะพานครับ ครับก่อนอื่นนะครับกำหนด โครงสร้างสะพานนะครับความยาวอันนี้ความยาวผมได้กำหนดไว้เบื้องต้นแล้วนะครับผม ครับความยาวของสะพานผมนะครับจะมี ความยาวทั้งหมดนะครับ16 เมตรนะครับผม1ช่องเท่ากับ1เมตรครับ ครับมีแนวเอียงขึ้นไปนะครับ4 เมตร ครับความยาวทางด้านบนสะพานนะครับ เหล็กคานด้านบนนะครับประมาณ8 เมตร ความยาวด้านขวานะครับอีก4 เมตร ครับผมโครงสร้างของสะพานของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับอันนี้กำหนดแรงได้เลยนะครับ กำหนดไว้เบื้องต้นแล้ว ครับจะมีแรงกดลงที่ตรงกลางสะพานนะครับ40 กิโลนิวตันนะครับผม แรงปัดไปทางขวานะครับ10 กิโลนิวตันนะครับ จะออกมาเป็น ครับส่วนแรงที่เสาดันขึ้น ครับ จะอยู่ประมาณ20 กิโลนิวตันนะครับ เสา นะครับผม หลังจากนั้นนะครับจะมีแรงปัดไปทางซ้ายนะครับ10 กิโลนิวตันครับ ครับจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับแรงที่เสานะครับจะ ดันขึ้นนะครับ20 กิโลนิวตันเช่นเดียวกันครับ เรามาดูกันนะครับ ครับให้กดที่ตรงนี้นะครับ ที่จะดูค่าทั่วๆไปของเหล็ก ครับผมถ้าเราอยากทราบว่าตรงกลางนะครับ เรานะครับมีแรง เท่าไหร่นะครับ เราคลิกที่ตรงกลางนะครับผม นี่ผมจะเป็น 40 กิโล ตันเหมือนเดิมนะครับผม ครับกดที่ตรงนี้นะครับ ครับจะมีแรง ครับ ครับอันนี้คือสำหรับแรงที่กดนะครับ 40 ตันแรงเดียว ครับสามารถรับ ฝั่งนี้ 20 นะครับ ฝั่งนี้ก็ 20 เราอยากจะรู้รายละเอียดนะครับ เข้าไปที่ ผมแล้วเข้าไปที่อันตัวแรกนะ ครับผมพอหลังจากอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาอันล่างสุดได้นะครับผม ครับค่านี้ก็จะเป็นค่าต่างๆนะครับ ครับอันนี้จะคำนวณบอกทุกชิ้นเลยนะครับ9ชิ้น ช่องแรกคือแรงอัดนะ2ช่องนี้จะเป็น ของแต่ละชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นแรง ครับผม แรงหมุน ครับผมส่วนโปรแกรมพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมเบื้องต้นมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ